สำบายดีพี่น้อง ยุทธกับแม่ติ่งเพิ่งมาถึงบขสพี่น้องบขสสาม อยากภารกิจก็เลยมาตะออกมาพี่น้อง ถึงมันบอกไก่น้ำเนาะ เอาฝนขึ้นหน่อย
นั่งว่ะ
ทางใดละเจ้า
ค่าคะแนนไปบ่ได้หรอกมั้ง
พี่ได้บ่
สวนเล่นแหล้ว
อันตัว
ไปสวนนั่นตัว
อันนั้นตัว
มันเข้าไปทางไหนได้ หลังเวทีอยู่ไหนอ่ะเธอ
อู้นเรือที่คืออยู่พุ่น แม่นบ่ แล่นไปพุ่นแล้ว แล่นไปเบิ่ง
ไม่ต้องเอาขึ้นมองไม่เห็นเลย เข้าทางไหนลูกนี่รถหกล้อเข้าทางไหนได้ จาน เอาคือเสยไปเสยมัน
เข้าทางใดล่ะรถหกล้อเข้าทางใด ตรงไปบ่
เออเขาเปิดด่านให้เราไปรถ
ไปเลยไงไปหันละ
เนี่ยกินเลยว่าเอาน้ำอยู่นี่ เนี่ยก็ เออไปดีว่าได้
ข้าพาเขาเจ้าบ่ ไปใส่ ไปทางใด อีเดทำอ้ายนี่แล้ว
เขาทางไหนได้ ไปทางเดียวนะ จอดทางเครื่องปั้นกันเดี๋ยวครับบอก
เดินหน้าแม่ เดินหน้าไปจอดต่อด่าเครื่องปั้นนั่นก่อน สามทุ่ม
สามทุ่มเลิกตีสองค่ะ
สามทุ่มเลิกตีสอง
แจ้งเราเด้มาแจ้งไปแต่เมื่อคืนเนี่ย
สามทุ่มเลิกตีสองมาสั่นพี่น้อง
แจ้งในกลุ่มแล้วสามทุ่ม standby ตีสอง
จ้า
พ่อพ่อ
จ้า
พ่อ
ป้า
คนมา คนมาสิบอสิให้ถอดสปอนเซอร์ได้มือนี่
ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ถอดยากเลยเหรอ
หนูก็เลยบอกแล้วล่ะว่าให้คุยกับนมโจเพราะว่าถ้าถอดมันต้องเป็นคนละราคา
ต้องแจ้งแมนมันต้องแจ้งทั้งหมดนั่น
โอเคตามนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโจไปแจ้ง
คุยกันแล้ว โอเคสปอนเซอร์จังไหนนะฮะบอก
งานอีหยังจั่งสิให้เพิ่นถอดสปอนเซอร์ กระจก ขึ้นไปนี่บ่ได้ติเฒ่า จั่งปั่นไปก่อนบ่
แมน
แหน่เฒ่าเราลืมฮอดกล่องข้าวมึงอย่าจื่อ
เงินบ่ได้ใส่ดอก
<laughs> จะสิใส่หยัง พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแหน่ จะว่าอีหยังจักอุ
จักจักเอียงไง้
ยจะว่าคิดหยังทั้งคิดหยังพี่น้องโอ้ย ผู้เฒ่าว่าสำบาย
ที่เราก็ว่าคนเป็นบ้าแล้วเว้ยละเวิด
เฒ่าก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย มาก็จังคิดนำ บ่มาก็บ่ได้
มาก็ไม่มีเงินแล้วนะ
ลูกชายมาอยู่ นำ
โอเคไปลงไปเบื้องหน้างาน
อ่ะ
เดี๋ยวจะได้ดับเครื่องแล้ว
นี่แหละ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง